สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่พิธีปิดการแข่งขันฟุตบอลและการมอบรางวัล แข่งขันฟุตบอลมุกดาหารแชมเปี้ยนคัพ 2025 ค่ะ ขอ ขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะคะ ประธานในพิธีก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านวรยานบุญราช ประธานในพิธีปิดการแข่งขันและมอบรางวัลการแข่งขันฟุตบอลมุกดาหารแชมเปี้ยนคัพ 2025 ค่ะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ ดิฉัน นางสาวชยาพรภูงามเงินหรือบีบีค่ะทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกท่านจะได้ทราบผลการแข่งขันฟุตบอลว่าศึกในปีนี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ นอกจากนี้นะคะยังจะได้เห็นโฉมหน้าของสาวงามทั้ง ตัวแทนจากทั้ง 8 ทีมด้วยนะคะ ไม่รอช้าค่ะทุกท่านคะเตรียมพร้อมรับชมกับสาวงามได้แล้วณบัดนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คิตตี้ชาลิสาวมังกาโซ อายุ 17 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นศึกษาปีที่ 6 ค่ะ มิสดงหลวงเรียค่ะ
สวัสดีค่ะ สุวกัญญาปักทุม อายุ 17 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีหนองสูงค่ะ
ดิฉันนางสาว ชนิชาทุ่งมงนะคะ อายุ 22 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 ค่ะ มิสอำเภอดอนตาลค่ะ
สวัสดีค่ะ ยุพาพรทองขาว อายุ 27 ปี ปัจจุบันรับราชการครู ณ โรงเรียนบ้านนาดีโคกสว่างค่ะ มิสแกรนด์ว่านใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ อรุณีประกอบดี ชื่อเล่นกุ๊กกิ๊ก อายุ 33 ปี ปัจจุบันคุณ โรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์มิสนิคมคำสร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะชนชยาพุทธสวัสดิ์เจ้าจ๋าค่ะ อายุ
22 ปีเพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง สำนักศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษ If you interested in football, so come join us มุกดาหารแชมเปี้ยน 2025 ค่ะ
สวัสดีค่ะ อาชิ อาชิตะหัวคาหาอายุ 17 ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมุกดาหารชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ มิสเมืองมุกซิตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องตุ่มติ่มนาริสาผิวขำอายุ 20 ปี จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนวมินทราชินีมุกดาหาร ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาการบัญชี มิสคำชะอียูไนเต็ดค่ะ
สุขบาลสสจมุกดาหารพี่เจียค่ะ กัญญากรสุขสารค่ะ สโมสรโรตารี่เมืองมุกดาหารค่ะ จุฑามาศคลังจังหวัดมุกดาหารค่ะ ชัยสุดาคงพัฒน์ค่ะ สวทมุกดาหารค่ะ
อ่ะเท้าใส่ก่อนลูกเท้าใส่ก่อนเท้าใส่ก่อนลูกเท้าใส่ก่อน อ่ะแล้วไปที่ไลท์ครับไลท์ไลท์ ขอแบบ the one หน่อยครับ นิ้วเดียวนิ้วชี้ แบบมีจริตด้วยนะครับ แบบมีจริตหลายคนแบบเป็น to be number one และเอานิ้วชี้แล้วชี้มาที่กล้องหน่อย แล้วเราจะไม่เฮ็ดอะไรทำมือแบบน่ารักน่ารัก เอ